Let's join to be makeover now มาแปลงโฉมมาเปลี่ยนชีวิตด้วยบุคลิกใหม่ ที่เราเลือกเป็นได้ Let's join to be makeover be makeover.
Thailand Makeover on 5 5.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Makeover ปฏิบัติการแปลงโฉมสู่คุณคนใหม่ที่มั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ครับ Beauty Magazine on TV นะครับที่นำเสนอนวัตกรรมด้านความงามที่พาคุณผู้ชมไปพบกันว่าทั่วโลกพร้อมๆกันครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมหล่อเสริมสวยแบบเกาหลีวันนี้เรายังคงตามติดเทรนด์ของเกาหลีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเทรนด์ของเกาหลีในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงของ Makeover Zoom ครับในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีอีกเช่นเคย เพื่อเกาะติดเทรนด์อันหนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กันนั่นก็คือการแก้ปัญหาผิวที่หย่อนคล้อยให้กลับมาตึงกระชับด้วยเทคนิค Micro Injection เป็นอย่างไรไปโฟกัสพร้อมๆกันเลยครับ
เทคนิคที่เรียกว่า micro injection เนี่ยนะเป็นเทคนิคที่ช่วยให้ใบหน้าตึงกระชับขึ้น ส่วนใหญ่ใช้กระชับบริเวณแก้มที่หย่อนคล้อยเพื่อให้มีการดึงรั้งขึ้น โดยการเติมสารโปรตีนบริสุทธิ์จากแบคทีเรียเข้าไปใต้ผิวเป็นจุดเล็กๆ โดยการยกบริเวณหน้าผากหรือคิ้วที่ตก ดูตึงขึ้นโดยการใส่เข้าเป็นจุดเล็กๆ เป็น2ตำแหน่งที่ชาวเกาหลีสนใจและนิยมแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้กันทำให้ผิวแก้มและหน้าผากดูตึงกระชับและอยู่ได้นาน 2-3 เดือน หลังจากหมดฤทธิ์ก็ต้องมาเติมเป็นระยะระยะ
อย่างนี้นะคะสาวๆทุกคนก็ต้องอยากที่จะมีใบหน้าที่เรียวแล้วก็อ่อนกว่าวัยนะคะ
และเรายังมีอีกหนึ่งมุมมองนะครับของแพทย์ชาวเกาหลีในเรื่องนี้กันครับ
เทคนิคการใช้สารโปรตีนบริสุทธิ์จากแบคทีเรียในการเพิ่มความตึงกระชับให้ผิวนั้นต้องดูที่หลาย ๆ องค์ประกอบ เช่น สภาพผิวของชาวเอเชียและยุโรปนั้นมีความแตกต่างกัน การเลือกใช้ชนิดของผลิตภัณฑ์และขนาดหรือปริมาณของสารก็จะแตกต่างกันด้วย อย่างผลิตภัณฑ์ก็มีทั้งที่ผลิตจากประเทศอเมริกา ยุโรป และเกาหลี ซึ่งการจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ใดก็ต้องดูว่าได้รับการรับรองจากอย.หรือเปล่า
เอาละครับนี่ก็คือเทรนด์ของเกาหลีที่มานำเสนอให้คุณผู้ชมเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่ตกเทรนด์นะครับ
ถือว่าเป็นการที่ทำให้เราสามารถดูดีได้สวยด้วยปลอดภัยด้วยนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
Thailand make.